ไปครับยิงขีปนาวุธไปเมทัลไนท์ โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่เกม One Punch Man นะครับ ก็ผมเปลี่ยนไมค์ใหม่แล้วนะ ก็น่าจะดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ผมก็มาอยู่กับ เอส วี สามร้อยแปดสิบ นะครับ ก็เป็น เอส วี ที่แบบ ใหม่แล้วกันแต่ไม่แบบใหม่มากนะ โอเค พลัง สองแสนสองหมื่น เลเวล หกสิบสอง อันดับลานประลอง สองร้อยยี่สิบหก ครับ อันดับพลัง เก้าร้อยสามสิบเก้า ตัวละครสุดแกร่ง หนึ่งพันหนึ่ง เอ้ย ผ่านด่าน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตัวละครสุดแกร่ง หนึ่งพันห้าร้อย กิวอันดับ สิบเอ็ด ครับผม ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ Dark Shine คาบุโตะ เด็ก โบลอส วัคซีนแมน เมทัลไนท์ครับ มาสักทีนะครับ เมทัลไนท์คือแบบ เก่งไม่เก่งแต่ว่าก็ไม่มาสักที ตอนนี้ก็มาแล้วนะครับ เมทัลไนท์นะ โอเค ของดองก็ไม่ได้ดองอะไรนะครับ โอเค ไปดูโบลอสก่อนแล้วกันนะครับ ก็ไอเทมเฉพาะ สอง ดาว ตาเฉพาะ หนึ่ง ดาว ก็เป็นเซตประมาณนี้นะครับ ผมก็ใส่ใส่ไปให้ครบนะ โจมตี เอช พี เมทัลไนท์ก็อย่างที่เห็นนะครับ เนี่ย โจมตี เอช พี ไอเทมเฉพาะ หนึ่ง ดาว ตาเฉพาะ หนึ่ง ดาว บอลทอง ไอเทมเฉพาะ หนึ่ง ดาว โอเค ก็เน้นใส่ให้ครบนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ
何それ。
อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เน้นใส่ให้ครบมากกว่านะ ก็เดี๋ยวไปดวลกับเพื่อนในกิลด์เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปตีบอสด้วยนะ โอเค เพื่อนในกิลด์ขอพลังที่ใกล้เคียงกัน สองแสนแล้วกันนะครับปะ โอเค เมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธไปก่อนครับ อ่ะ ผมขอให้เด็กโจมตีทั่วไปพอนะ ขอให้ไม่ติด critical โบลอสจะไม่ได้ ulti แล้วใช้จรวดอันลอยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ไหมได้ไหมโอเคยังได้ โบลอสไปแล้วครับ ตอนนี้ลูกเตะราชัน อือหือ ก็แรงใช้ได้อยู่ อ่ะ แองเจิลทะลวงมาครับผม บอลทองก็แน่นอน บอลทองก็ชิวๆไปนะ อ่ะ บอลทอง ulti มาครับ โอเค ไม่เท่าไหร่นะครับ เมทัลไนท์ทนได้นะ โอเค เข้าสู่รอบที่สองครับ เมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธไปครับตอนนี้ หายไปสองตัวนะ สวยอยู่ สวยอยู่ จรวดอันรอยมาครับผม ดาร์คชัย ตุ๊บตับ อ่ะ โบลอสอัดหน้าไปครับผม โอเค ด้วงอัดหน้าต่อท่าเดียว คล้ายๆท่าเดียวกับโบลอสเลยนะ อ่ะ เอเจนต์โทรามิกคือแบบ บอลทองบอก ทำได้แค่นี้เหรอ ยิงขีปนาวุธไปครับ ตุ้ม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  อลังการมากเลยนะครับผม เมทัลไนท์นะ โอเค อีกสักรอบแล้วกันนะครับ อ่ะ เอาสักแสนเก้าแล้วกันนะ โอเคก็รัวแขนโอลามานครับเด็กทีม speed แล้วเนี่ย speed เยอะกว่าเราด้วยนะ อ่ะด้วงโดน stun ไปครับผมยิงขีปนาวุธไปครับเมทัลไนท์ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะอ่ะ เด็ก ulti ไปครับ โอเคก็ไม่ได้ติด critical เลยนะ ไม่มีความเร็วใส่ให้โบลอสนะครับผม โบลอสก็จะไปเด่นตอนตีบอสแล้วกันนะครับกับตัวละคร ข้างหน้าตายไปแล้วนะ อาคุบุกิพายุหิมะนรกมาครับก็โดนสะท้อนไป หอกหน่อไม้เหรอเฮ้ยเท่เท่เท่ รัวแขนโรมานครับเด็ก เข้าสู่รอบที่สองแล้วสตันด้วงไปได้อีกแล้วไปครับยิงขีปนาวุธไปเมทัลไนท์ เขาเจ็บมากเลยนะ เด็ก ulti ไปครับ ไม่ย่อท้อนะสำหรับดาร์คชาย จรวดอันลอยครับตอนนี้ ตุ๊บตับโอเคเก็บไปสองตัวเลยนะโบลอสไปแล้วครับตอนนี้ลูกเตะราชัน ดาร์คชายหายไปเลยครับผม บอลทองยิงธรรมดาครับอ่าแล้วครับพลังจิตขึ้นหินโดนสะท้อนไปจะตายหรือเปล่า ไม่ตายครับโดนสะท้อนมาก็ไม่ตายเข้าสู่รอบที่สามครับเมทัลไนท์ยิงขีปนาวุธไปอีกครับตุ๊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 บ โอเคก็ตายหมดเลยนะครับผม damage เมทัลไนท์คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปก็ไปตีบอสเลยนะครับ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันก็ ใส่เซตที่ไปแล้วกันนะครับผมตีบอสนะ โอเค อ่ะ โอเคยิงธรรมดาไปพอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเกือบไม่ได้ ulti นะลูกเตะราชัน ทำ damage ไปแสนเหรอแสนหรือล้าน พลังสองแสนอ่ะ พลังเราแค่สองแสนนะต้องเข้าใจหน่อยนะครับ โอ้โหเด็ก ulti เหรอ เนี่ยเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับ ลูกเตะราชันครับโบรอส ตุ้มโอเค มาทุกอชูล่าครับเด้งเลือดมาด้วง ดวงตรงฮิวนะครับบอลทอง ulti ไปทำให้เขาติดบทขยี้ไปหน่อยโอเคสวยอยู่ ร้อยคมหนามครับผมตุ๊บตุ๊บตุ๊บตุ้ม เมทัลไนยิงธรรมดาไปพอครับแค่เมทัลไนยิงธรรมดาก็ติดเผาไหม้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ โอเคโบลอส ulti ไป สองแสนนะครับผมมาฮุกอาชูล่าไปครับ โอเคก็คร่าวๆเท่านี้นะครับผมอ่ะ ขอดู damage รวมสิ สองล้านเหรอประวัติสูงสุดเลยตั้งแต่ที่เคยทำมา อ่ะ damage ทำไปได้สองล้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ยานโบลอสมาเหรอโอเคยานโบลอสมาแล้วนะยานโบลอสใกล้แตกแล้วครับของส้มก็มาลุ้นกันจะเกลือหรือเปล่านะ โอเคก็ ไอ ดี นี้นะครับขายที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับก็เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่แบบ งบน้อยนะครับแล้วอยากได้ตัวละครตัวดำได้สองตัวเลยนะเมทัลไนท์ที่แบบผมไม่เคย รีวิวเลยอ่ะอ่ะก็มาอยู่ใน ไอ ดี นี้แล้วก็โบลอสนะครับถึงจะเป็นตัวตก beta แล้วแต่ก็ยังเป็นเซิร์ฟใหม่ก็น่าจะ พอเล่นได้อยู่ถ้าคุณไม่ซีว่าแบบ สองสามเดือนอ่ะคุณจะติด top ร้อยได้อยู่นะเดี๋ยวคนก็เลิกเล่นไปเองถ้าคุณไม่ซีว่าแบบ อ่ะต้องรอนานนะก็เล่นไปได้ก็ติด top ร้อยแน่นอนครับถ้าเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็เลิกเล่นเองนะพวก top ร้อยอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวก็เลิกเล่นกันไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมอ่ะใครสนใจติดต่อลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับโอเคครับขอบคุณครับ